Toxic Relationship ค่ะ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ถ้าพูดถึงคำว่าพิษอะค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันแบบจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่ๆเลย พยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลย แบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยฉันวิ่งตามเธอ เธอก็วิ่งหนีฉัน
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
Toxic Relationship ค่ะ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษหรือความสัมพันธ์แย่ๆ ถ้าพูดถึงคำว่าพิษอะค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันแบบจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่ๆเลย จะต้องเป็นสิ่งที่มันทำร้ายร่างกายเราเจ็บปวดทรมานหรืออาจจะถึงตายได้เลย และถ้าหากเราพูดถึง Toxic ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอะค่ะ มันก็มักจะมีมาในรูปแบบต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่ปลอดภัย ความรู้สึกปวดทั้งกาย ปวดทั้งใจ ความรู้สึกพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลย แบบว่าเหมือนแบบเฮ้ยฉันวิ่งตามเธอ เธอก็วิ่งหนีฉัน หรือแม้กระทั่งความส่วนตัวของเราอะไม่มีเหลือเลย ความสัมพันธ์นะคะมันมีได้ทุกหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่รักครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงาน วันนี้ค่ะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันเป็น Toxic นะ สวัสดีค่ะพี่อีท
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้าง
พี่เป็นนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ
<coughs>
ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน
ค่ะ
จริงไหมคะการที่เรามีชีวิตคู่ที่มันทุกข์อะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็น Toxic
โดยส่วนมากแล้วกันเนาะโดยส่วนมากคงเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเราเลือกได้อะมันคงอยากให้ความสัมพันธ์มันอยู่ในรูปแบบที่มันดีมีความสุขอยู่ด้วยกันได้มันคงช่วยให้เรามีความสุขมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนจะติดอยู่ในกับดัก
อืม
ของความสัมพันธ์แบบนั้นอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของชอบทำพูดให้เราเสียใจ
อืม ค่ะ
ชอบพูดให้เราแบบว่าสูญเสียความเป็นตัวเองโหแต่งตัวอะไรเนี่ย
อืม สูญเสียความมั่นใจ
เสียความมั่นใจในตัวเองหรือแบบบางทีก็แบบเออไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเดี๋ยวคิดให้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม
เฮ้ยทำแบบนี้สิมันดีกว่านะ
อา
จนทำให้เราแบบอ้าวตกลง ตกลงฉันคิดอะไรได้บ้างตกลงฉันตัวตนของฉันมันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆเหมือนแบบต้องทำตามเขาทุกอย่างนะ
ใช่ค่ะ
ฉันคิดแบบนี้เธอก็ต้องคิดแบบนี้ฉันทำแบบนี้เธอก็ต้องทำแบบนี้
อืมมันคงเป็นกับดักความสัมพันธ์อย่างหนึ่งที่มันทำให้เราอยู่ในความรู้สึกที่แบบโอ้อะอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับดักตรงเนี้ยมันมักจะไม่ได้มาแค่ในรูปแบบนั้นอย่างเดียวบางคนเกิดขึ้นในลักษณะของการถูกตามใจ
อา อืม
spoil เยอะๆทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าโหฟุ้งมากดีจังเลยเหมือนเจ้าหญิงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันคือการครอบงำเราอย่างหนึ่ง
อา
เหมือนกับเป็นการเข้าไปจัดการชีวิตเราในทุกๆอย่างเออไม่ต้องคิดอะไรหรอกไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวจัดการให้อ๋ออยากได้อันนู้นเหรออยากได้อันนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อื ม อือ
ยิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มาในรูปแบบของการ spoil อะมันเป็นกับดักที่รุนแรงมากแล้วคนที่ถูกทำร้ายอะจะออกได้ยากเพราะเรารู้สึกว่าเราต้องพึ่งพิงเขาอืม
อืม อา แต่ตอนแรกเราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันคือการทำร้ายนะ
ค่ะ
อืมเพราะว่าจริงๆอะคนชอบบอกว่าอุ๊ยฉันอยากได้ผู้ชายเปย์จังเลยฉันอยากได้คนนู้นคนนี้ที่แบบเขาพร้อมที่จะเปย์แต่จริงๆมันคือกับดักอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม ถ้ามันเกิดขึ้นการเปย์มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวเรานะ
อืม อ่า
เขาเปย์เราแล้วเรายังเป็นคนที่คิดและตัดสินใจได้อยู่เรายังเป็นคนหนึ่งที่มีค่าในการที่จะต้องทำอะไรได้ด้วยตัวเองอะมันก็คงดีเนาะใครๆก็คงใฝ่ฝันความรู้สึกแบบนั้นที่แบบเออมีคนให้ได้ทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันต้องมองว่าการ
อืม อื ม อ่า ค่ะ
spoil หรือการเปย์เขาตรงนั้นน่ะ
อืม
เราสูญสิ้นไปเรื่องของความเป็นตัวเองไปด้วยหรือเปล่า
อื ม
ไม่มีพื้นที่จะต้องเป็นของตัวเองทุกอย่างจะต้องผ่านการคิดตัดสินใจของเขาอยากจะได้อันนี้ก็จริงแหละแต่ถ้าเขาไม่อนุญาตคือเราไม่ได้ภาวะแบบนี้มันเป็นกับดักที่ทำให้เรากลายเป็นคนพึ่งพิงอะแม้เขาจะทำร้ายจิตใจเราทำร้ายร่างกายเราเราก็จะรู้สึกว่าเราออกไปจากตรงนี้ไม่ได้มันออกไปยากจังเลยอืม
อืม อืม อ๋อเราอาจจะกลัวไปแล้วว่าถ้าเราออกไปเราจะปลอดภัยไหม
ค่ะ
เออหรือเคยมีอันนึงค่ะตัวอย่างที่แบบว่า
ค่ะ
มีรุ่นน้องแบบว่าคบกับคนหนึ่งก็คือเขาเปย์ทุกอย่างเลยแต่เราไม่สามารถไปไหนได้เลยนะคือจะต้องอยู่แต่ในห้องเหมือนโดนขัง
อื ม ค่ะ อ๋อค่ะถูกจำกัดพื้นที่ไปด้วย
เออ ใช่ก็เลยแล้วแบบ ไม่สามารถไปไหนได้เจอใครได้อันนี้ก็เหมือนเป็น
ค่ะ
toxic อย่างหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
อ๋อน่าจะชัดเจนเลยนะเพราะว่าใครจะชอบล่ะมีความสัมพันธ์เป็นมีแฟนแต่ว่าต้องอยู่แต่ในห้องไปไหนไม่ได้เลยมันก็คงแบบว่า
อืม อืม
เพื่อนฉันอยู่ไหนครอบครัวฉันอยู่ไหน
อื
เออสิ่งที่เป็นตัวฉันอยู่ไหนฉันชอบทำผมทำเล็บแต่ฉันไม่ได้ไปฉันต้องอยู่ในห้องนี้หรออะไรเงี้ย
ม อืม
มันคงไม่ได้มีความสุขมากนักแม้เขาจะให้เราได้ทุกอย่างค่ะน้องอางเพราะฉะนั้นรูปแบบความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แม้เราถูกทำร้ายอะเราก็จะก้าวออกไปได้ยากเหมือนกันเนาะอืมเพราะเราจะรู้สึกว่า
อ่า ใช่
ไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะไปแล้วจะมีคนแบบนี้ได้อีกไหมนะแต่จริงๆแล้วอะลองก้าวออกไปก่อนแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีอย่างอื่นอีกนะมันมีความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นมีผู้ชายในรูปแบบอื่นที่ทำให้เราแบบว่าได้เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองกล้าเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่มีการคิดการตัดสินใจได้ของ
อื ม อืม อืม อืม
ได้ในรูปแบบที่ตัวเองอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ที่เขาไม่กล้าน่าจะแบบกลัวเสียความมั่นคงป่ะคะแบบว่า
ค่ะ
ปกติเราได้ทุกอย่างเลยถ้าเราออกไปนี่เราจะกลายเป็นคนแบบไม่มีอะไรหรือเปล่า
อืม ค่ะมันคงเป็นภาวะการพึ่งพิงอะเนาะมันเป็นการพึ่งพิงทางด้านเศรษฐกิจแล้วกันใช้คำนี้อะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเรามองแบบนั้นน่ะแล้วเราคิดว่าเราออกไปแล้วเราคงไม่มีศักยภาพในการที่จะหาตรงนั้นให้ตัวเอง
อืม
ความรู้สึกแบบนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้อืมอืมมันคือการพึ่งพิงไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม ก็เลยต้องยอมเนาะ ยอมให้มันเป็น
ใช่ค่ะ
toxic
ใช
และความสัมพันธ์ที่มันเป็น
่
toxic อะค่ะมันมีในรูปแบบไหนบ้าง
โหจริงๆมันเยอะมากเนาะจริงๆพอเราพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic อะมันกระทบสุขภาพจิตมากๆเลยนะ
อ่า
เออเหมือนกับแบบถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่กับคนเนี้ยแล้วเรารู้สึกแบบยิ่งตัวเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็แบบ
อืม
ก็คงไม่อยากอยู่แต่มันไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคู่อาจจะไม่ได้ตระหนักตรงนั้นเพราะพอน้องอังมาถามว่าเออแล้วมันมีลักษณะแบบไหนบ้างอยากจะชวนมองอย่างนี้ละกันว่าสมมติว่าหนึ่งเลยก็คือเป็นบุคคลที่
อืม
เก็บเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ได้ทั้งชาติอะเออ
ยิ่งเวลาทะเลาะกันด้วยไหมคะอา
ใช่ๆแบบโอ้โฮทะเลาะกันปุ๊บนี่ดึงเรื่องตั้งแต่4-5ปีที่แล้วมาสมมุตินะหรือแบบว่าเอามารวมๆๆๆๆไปหมดเลยอะ
อืม อ
เออแบืบแค่ทำสมมุติแค่ทำแก้วแตกอะเรื่องทุกอย่างก็ถูกดึงกลับมาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ม อื มอันนี้ก็เป็น Toxic
ใช่ ใช
แล้วยิ่งถ้าสม่มติอะเรื่องนอกใจมีอยู่แล้วคือเราให้อภัยเขาแล้ว
ค่ะ อื
พอทะเลาะทีก็เอาอีกแล้วเอาเรื่องนั้นมาพูดกันอีกแล้วทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะ
มๆๆ ค่ะ
ตอนที่ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะเรื่องนี้
เออเออเออเข้าใจคือเหมือนกับเป็นคนที่แบบเล่าเรื่องเก่าได้อยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่เหน็ดเหนื่อยอะไม่อยู่กับปัจืจุบันสักทีอย่างถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ที่น้องอังบอกว่าชอบขุดเรื่องที่เรานอกใจมาทั้งที่ประเด็นคือเราทำแก้วแตกแล้วโกรธเราแต่พอแค่แก้วแตกแต่ดันไปรื้อเรื่องทุกอย่างมาความสัมพันธ์แบบนี้มันก็ไม่
เออ อืม อ ม อืม อืม
work ไหม อืมมันก็จะทำให้เราแบบโอ้อะไรเนี่ย
อืม อะไรเนี่ยฉันกลับไปที่เดิมอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออต้องไปคุยกันเรื่องเดิมอีกแล้วเหรอไม่อยู่กับปัจจุบันอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อา เออเรื่องมันผ่านไปแล้วเธอจะเอามันมาทำไมอะเหมือนเราแบบถอยหลังอีกแล้วตอนแรกเรากำลังจะก้าวหน้าไปด้วยกันพอเอาเรื่องเก่ามาอ้าวฉันถอยหลังอีกแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเราพูดว่าพูดเรื่องเดิมอีกแล้วเหรออย่างเงี้ย
อาโดนอีกนะเออ
ทะเลาะกันอีกโอ้โฮก็แบบว่าก็เธอไม่ฟังฉันมันอย่างงั้น
อา
เป็นเรื่องใหญ่ขึ้นเลยทั้งๆที่แค่แก้วแตก
อา ใช่ กลายเป็นแบบอ้าว
อืม
จากเรื่องนี้ไปใหญ่โตเลย
ไปอืมเป็นใหญ่โตอย่างงั้นเลย
เออแล้วความสัมพันธ์ที่แบบแค่ทะเลาะกันก็เรียกว่า Toxic ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ คือจริงๆการทะเลาะกันมันเกิดขึ้นได้ แต่ว่าถ้ามันทะเลาะกันแล้วมันนำไปสู่อะไรที่มันไม่ได้เกิดการแก้ไขอะ
อืม
อืมมันคงเป็นอะไรที่มันแบบว่าไม่ดีต่อจิตใจเรามากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจริงๆมันไม่ได้มีแค่กลุ่มที่แบบเก็บเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ได้เรื่อยๆนะ
อืม
บางคนชอบเดินอ้อมหุบเขาก็มี ทะเลาะกันแล้วก็อ้อมโลกอยู่งั้นแหละ แต่ไม่พูดสักทีว่าคนเนี้ยผิดอะไรอะ
อ๋อ
อืมแต่จะใช้เป็นการประชดประชันนะ
คือเหมือนประมาณแบบว่าเธอต้องรู้ตัวเองสิใช่ไหม
อืม ค่ะแบบนั้นเลยแล้วก็จะชอบประชดประชันแบบว่า
เออ
โอ๊ยอะไรวันเนี้ยทำไมปิดประตูเสียงดัง
อา
อะแล้วอีกคนนึงก็งงละเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแต่วันนั้นเขาอาจจะเล่นเกมนานไปหน่อย
อืม
วันนั้นอาจจะเล่นเกมนานไปหน่อยแล้วไอ้คนโกรธเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าหยุดเล่นเกมสิ
อากดอา
มาเออมาอยู่ด้วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เขาลุกออกไปแล้วเขาปิดประตูก็ตะโกนโพล่งออกไปเลยว่า โอ๊ยทำไมแบบปิดประตูเสียงดังจังเลยอย่างเงี้ยพอเขากลับมาถามว่าเป็นอะไรก็โอ้ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
อืม
อืมไม่พูดตรงไปตรงมาบางอย่างมันก็ดูแบบ เออแล้วทำไมไม่บอกล่ะทำไมไม่พูดกันไปตรงๆมันจะได้แบบว่าจัดการได้ว่าอ๋อโอเคเธอไม่ชอบให้ฉันเล่นเกมในช่วงเวลานี้ใช่ไหมฉันเล่นนานมากเกินไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยการพูดกันไปออกไปตรงๆจัดการเรื่องที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นน่ะมันน่าจะดีกว่าการที่แบบเราอ้อมโลกกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องอาม
อา อืม อืม แล้วถ้าการไม่พูดเลยอะค่ะ แบบ
อืม
แค่สีหน้าออกพอหรือว่าแบบเดินเหมือนเราเป็นอากาศอยู่ในบ้าน
ค่ะ อ๋อ
เออเป็นอากาศเลย
ค่ะ เอออันนั้นก็เป็นอันหนึ่งนะเป็นในลักษณะของการที่อ้อมโลกเหมือนกันนะ
เออ อืม
แบบ เออก็แล้วแต่ไม่เห็นไม่เห็นเธอฉันไม่เห็นเธอแต่ไม่พูดไง
อืม อืม
ถ้าเกิดแค่พูดออกมาเราก็รู้ตัวแล้วนะ
ใช่
ว่าโอ้โอ้เออโกรธอะไรหรือว่าตอนนี้ฉันทำอะไรผิดอยู่ก็รู้แล้วนะแล้วก็มันก็จะนำไปสู่การที่แบบว่ามันอาจจะทะเลาะกันแหละแต่ว่ามันนำไปสู่การจัดการอะแต่ถ้าเราอ้อมโลกกันอยู่แบบนั้นนะประชดกันอยู่แบบนั้น
เธอกดอะไรเออ อืม อืม
ทำเห็นฉันเป็นอากาศอยู่แบบนั้นน่ะ ก็เขานั่นแหละจะขุ่นขุ่นมัวอยู่คนเดียวอะโดยที่เราก็คือเราไม่รู้ก็คือเราไม่รู้ไงเราก็ใช้ชีวิตของเราปกติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ อะ หรือบางทีเขาอาจจะคิดว่าเธอรู้แต่เธอแกล้งทำเป็นไม่รู้
เออ
คิดไปเองอีกทีนี้
เออ ใช่งั้นจริงๆควรเปลี่ยนใหม่ละกันว่าแบบเออเนี่ยฉันคิดว่าเธออะปิดประตูเสียงดังเกินไปอะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่ามันน่ารำคาญจังเลยอะไรเงี้ยบางทีอาจจะต้องพูดกันออกไปตรงๆอะอืม
อืม อืม อา
ใครจะไปรู้ว่าเธอคิดอะไรเธอก็พูดสิบางทีมีทะเลาะกันมากขึ้นด้วยกับคำที่แบบว่าเธอต้องรู้เองสิ
อาใช่ๆๆ
เออ <chuckles> ต้องรู้อะไรล่ะถ้าฉันต้องรู้อะไรบ้างในชีวิตนี้ <laughs> ฉันจะต้องรู้ทุกๆอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเธอเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ในความรู้สึกเธอก็พูดสิมันจะได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ใช
เอ่อแล้วก็จัดการเพราะว่าในความรู้สึกถ้าเราไม่พูดอะเรื่องมันก็จะยิ่งยาวนะ
ค่ะ โอ้ยาวและใหญ่
มันก็จะยิ่งแบบอาจากที่ตอนแรกถ้าเราพูดกันเราก็อาจจะโกรธกันแหละแต่เราก็จัดการกันตอนนั้นแต่ถ้าพอไม่พูดเนี่ยเรื่องมันจะข้ามวันแหละพอข้ามวันมันเหมือนสะสม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
สะสมสะสมสะสมเข้าไปเรื่อยๆอะ
เออแล้วทีเนี้ยมันก็จะตามมาด้วยการใช้ความสัมพันธ์เป็นเครื่องมือ น้องอังจะสังเกตเห็นเคยไม่แน่ใจเคยเห็นไหมแบบว่ามันจะมีแบบคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบแบบว่าเหมือนไม่พอใจโกรธโมโหปุ๊บก็แบบเอองั้นก็เลิกเลย
อืม อา
เอางั้นก็ไปสิก็ไปหาคนอื่นสิเอาความสัมพันธ์มาเป็นตัวต่อรอง
อืม
ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งบั่นทอนมากๆนะคือความสัมพันธ์หรือว่าคู่รักไหนที่มีลักษณะแบบเนี้ยอยากให้ตระหนักมากๆเพราะเชื่อเถอะว่ากว่าเราจะรักกันน่ะกว่าเราจะมาลงเอยเป็นคู่กันได้มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเจอกันวันนี้พรุ่งนี้แต่งงานเนาะ
อืม อืม
กว่ามันจะเกิดขึ้นได้มันใช้เวลาอยากให้รักษาตรงนั้นเพราะฉะนั้นอย่าเอาการบอกเลิกมาเป็นเครื่องมือในการต่อรอง
อืม
กับการทะเลาะกันตรงนั้นหรือเอามาต่อรองเพื่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจมันบั่นทอนอีกคนนึงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะเจอเคยอ่านเจอเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าทะเลาะกันเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ห้ามพูดเลยก็คือเลิกกัน
อืมอืม
แยกกันหรือว่าการที่เราออกจากบ้านด้วย
ใช่ใช
สมมติทะเลาะกัน่เนี่ยอย่าพยายามออกจากบ้านให้อยู่ในบ้านนั่นแหละมันจะอึดอัดแค่ไหนก็ต้องอยู่ไม่งั้นมันจะยิ่งแย่กว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ อืม เพราะบางทีแบบ ตอนสมมติว่าบอกเลิกครั้งแรกจากการทะเลาะกันน่ะ คนที่ฟังเขาอาจจะเข้าใจได้ว่าโกรธโมโหแต่ถ้ามันทำซ้ำๆซ้ำๆ
อืม อา บ่อย
บอกบ่อยๆทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็บอกเลิกทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็บอกเลิกมันบั่นทอนนะแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่รู้จะพยายามทำไมเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะบอกเลิกเราวันไหน
ๆอืม อืม
เออเราต้องทำดีแค่ไหนอะเขาถึงจะไม่พูดคำนี้กับเราอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
มันเกิดขึ้นแบบ
บั่นทอนจริงๆนะอืม
แล้วมันมาตามมาด้วยความไม่ไว้วางใจด้วยนะว่าแบบ
อืม
เออเหมือนกับแบบว่าพูดอย่างเงี้ยหมายถึงอะไรอะแบบเออไม่ไว้ใจฉันเหรอว่าฉันจะเปลี่ยนตัวเองได้ไม่เชื่อในความเป็นฉันเหรอว่าฉันจะดีขึ้นจากตรงนี้ได้อะไรเงี้ยบอกเลิกอยู่นั่นแหละแล้วมันจะทำให้เขาแบบระแวดระวังมากขึ้นแล้วเขาจะแบบคือมันอยู่
อา อืม อา ไม่ทุ่มแล้วอะไม่อยากทุ่มเต็มร้อยแล้ว
ใช่ เออมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบอะไรเอ่ยอะอืมมันคงจะแบบ
อืมมีแบบคำถามอยู่ตลอดเอ๊ะหรือว่ากำลังจะทำอะไรฉันควรจะทำดีไหมนะ
ค่ะ
เออฉันควรจะเต็มร้อยดีไหมนะมันจะกลายเป็นคำถามแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ๆอืม
เออแล้วความสัมพันธ์แบบเนี้ยค่ะมันรวมไปถึงครอบครัวได้ไหมเป็นแบบ toxic อยู่ในครอบครัว
เออจริงๆไม่ว่าความสัมพันธ์แบบไหนถ้ามันเกิดขึ้นแบบนี้มันคงไม่น่ารักสักที่หนึ่งมันคงกระทบกับความสัมพันธ์โดยรอบตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบเออถ้าไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักหรือไม่จำเป็นต้องเป็นครอบครัวแต่เป็นเพื่อนกันน่ะแบบ
อืม อา
ทะเลาะกันนิดหน่อยก็บอกไม่อยากเป็นเพื่อนแล้วอะเออก็แบบเออไปคบคนอื่นสิก็ไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มนั้นสิอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราเองเราก็คงบั่นทอนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม ใช่บางครั้งเรายังเคยรู้สึกน้อยใจเพื่อน
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นถ้าสมมติได้ยินคำพูดนี้จากเพื่อนมันก็ยิ่งแบบ เอ๊ะทำไมเธอถึงพูดแบบนี้ล่ะเออ
ค่ะโอ้แล้วถ้ามันเป็นแฟนเองยิ่งแบบ
อาใช่
บั่นทอนจิตใจเนาะ
อาลองนึกกลับกันก็ได้ว่าถ้าสมมุติแฟนเราเป็นคนพูดหรือเพื่อนเราเป็นคนพูดเราจะรู้สึกยังไงก่อนที่เราจะพูดออกไปเนาะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะจริงๆมันคงไม่ใช่ทางออกหรอกพี่จะบอกกับคนไข้หลายคนที่แบบคุมตัวเองได้น้อยและชอบใช้แบบเนี้ย บอกว่าให้ลองนึกว่าถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นไปแล้วอะลองนึกว่าความเลวร้ายที่สุดมันจะเกิดขึ้นนะมันคืออะไร
อืม อืม
เพราะลึกๆแล้วเขาคงไม่ได้อยากเลิกจริงๆอะ
อืม
เพราะถ้าอยากเลิกจริงๆคงเก็บกระเป๋าก็ออกจากบ้านไปแล้วโดยที่บางคนก็ไม่ต้องพูดจากันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องอังอืม
อืม แล้วถ้า Toxic ที่มาอยู่ในรูปแบบครอบครัวค่ะส่วนมากจะเป็นในรูปแบบไหน
อืมถ้าเป็นในครอบครัวคงเป็นแบบว่าการแบบพูดจากันไม่ดี
อืม
เสียงดังชอบทำตัวให้ตัวเองเป็นตัวใหญ่ๆคนอื่นตัวเล็กๆอืมตัวเองผิดไม่เป็นตำหนิคนอื่นเก่งๆอืม
อืม อา อืมกรณีที่แบบตัวเองแบบ
อาจจะเป็นรูปแบบแบบนั้น
ผิดไม่เป็นนี่ก็เยอะนะคะที่แบบว่า
ค่ะ
จริงๆเธอก็เป็นคนผิดแหละแต่เขาสามารถพูดให้เรากลายเป็นคนผิดได้หรือว่าเราเป็นคนจำยอมไปในที่สุดเอง
อ๋อค่ะ
ไม่งั้นไม่จบเออ
อ๋อค่ะเออๆอย่างเงี้ยแบบยิ่งบีบรั้นเราเนาะ
อืม
เรายิ่งเจอกลับมาที่แบบความรู้สึกแล้วก็ self esteem ของเราหรือความเชื่อมั่นในตัวเองของเราคงแบบ
อืม
ค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลงจนในที่สุดแบบ ฉันเคยมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ยอืมการอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันจะแย่กับตัวตนเรามากๆมันจะแย่ในขณะที่ว่าแบบเรา
อืม
จะทำอะไรไปเราจะคิดอยู่เสมอว่ามันจะดีพอสำหรับเขาไหม
อืม
เราทำอันนี้ไปเราจะผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ทั้งที่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรก็ได้นะเหมือนที่น้องอังบอกว่าพูดจนเราผิด
อืม อ่า
พูดจนเรารู้สึกว่าเออขอโทษก็ได้เออโอเคฉันผิดนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมอืม
อืม
มันคงแบบโอ้โอ้ my god อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมค่ะ
<chuckles> ใช่แล้วถ้ามาในรูปแบบเพื่อนร่วมงานนะคะ
ค่ะ
จะเจอ toxic แบบไหนส่วนมาก
เออถ้าเพื่อนร่วมงานน่าจะมาในลักษณะของการแบบว่าเหมือนข่มเหงมั้งอาจจะเป็นการแบบพูดจา
อืม
เสียดสีด่าทออะไรอย่างเงี้ยหรือนินทา หรือมาในลักษณะของการที่แบบว่า เธอเธอแย่กว่าฉันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะมาในรูปแบบนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องอังอืม
อืม แล้วพอเราเจอแบบเนี้ยเราควรจัดการยังไงดีถ้าสมมติอะคู่รักครอบครัวเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ ถ้าเป็นในลักษณะของคู่รักอะถ้ามันคงดีกว่าอยู่แล้วล่ะถ้าเราเลือก เกิดอารมณ์ได้แล้วเราจัดการแล้วเราตระหนักว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบนี้ในความสัมพันธ์นะเราควรหยุด
อืม
ทบทวนกับตัวเองแล้วก็จัดการกับตัวเองก่อนแล้วก็ใช้วิธีการที่แบบเออคุยกันดีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของคู่รักความสัมพันธ์ของคู่รักเนาะแต่ถ้าเป็นในครอบครัวมันอาจจะต้องตระหนักให้ได้มากกว่า
ค่ะ
ว่าแบบว่า ทำไปทำไม ทำไปเพราะอะไรพูดจาแบบไปตำหนิลูกไปตำหนิแล้วทำให้เขาเกิดความรู้สึกแย่มันได้อะไรกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานอ่ะอาจจะต้องกลับมาที่ตัวเราเองนี่แหละคือเราไม่จำเป็นต้องเอาใจไปผูกติดกับเขาอ่ะเรากลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่าคือให้เรารับรู้แค่ว่าคนเนี้ยไม่น่าอยู่ใกล้คนเนี้ยเป็นพิษเข้าไปแล้วมันรู้สึกอึดอัดมันเหมือนหายใจไม่ออกอะ
อืม อืม
แล้วเราก็เอาตัวเองกลับมาว่าอ๋อโอเครับรู้แค่ว่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จัดการในหน้าที่ที่เราควรจะทำรับผิดชอบในสิ่งที่เราควรจะทำดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องเอาใจไปจับจดอยู่กับเขาว่าแบบเอ้ยเขามาแล้วเขาแบบว่า
อืม อืม อืม
<tsk> ไม่อยากอยู่ใกล้เลยถ้าเราไปคิดอยู่แบบนั้นเรานั่นแหละจะแย่ของเราเองอย่างเงี้ยค่ะน้องอัง
แล้วถ้าสมมติว่าต้องทำงานร่วมกันจริงๆ
อืมอืม
ก็คือต้องพยายามแยกให้ออกใช่ไหมคะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน
ค่ะ อืมอืมใช่เพราะเราเข้าไปที่ทำงานเพราะเราไปทำงาน
เออเพราะว่าบางทีเราแบบต้องทำร่วมงานต้องทำงานร่วมกับเขาจริงๆก็แบบอาจจะไม่สามารถแบบหลีกเลี่ยงจากเขาได้ต้องแบบคิดโปรเจกต์ร่วมกันต้องแบบประชุมร่วมกัน
ค่ะ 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 อืมอืมจริงๆถ้าสารตั้งต้นมันคือการไปทำงานเรา work กับงานเราดีกว่า
อืม
ดีกว่าการที่เราไปโฟกัสกับคนที่เขา
อืม
toxic แล้วมันกระทบต่อความรู้สึกเราอะแล้วเรามีหน้าที่ในการประชุมคุยงานกันเรื่องนี้แล้วก็เราก็พุ่งประเด็นไปที่ตรงนั้นดีกว่า
อ๋อ อืม
มันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราคงมีอารมณ์อยู่แล้วแหละเวลาที่เราต้องไปเจอกับคนที่เราไม่ชอบหรือคนที่เรารู้สึกแย่ด้วยแล้วเราต้องคุยงานกันน่ะมันแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราคงรู้สึกไม่ดีแต่ว่าเราเตรียมงานให้ดี
อืม
รับผิดชอบในหน้าที่ที่เราต้องทำนะตรงนั้นจะดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ คุณผู้ฟังล่ะคะมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษหรือเปล่า คนรักกันนะคะอยากจะให้จำเอาไว้ว่าคนรักกันจะไม่มีวันทำร้ายกันไม่ว่าจะเป็นทำร้ายทางร่างกายทำร้ายทางจิตใจถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอะค่ะที่ตอนนี้มีความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็อยากจะให้พยายามจัดการกับมันโดยการที่แบบเราอย่าไปโฟกัสกับตัวเขาโฟกัสที่ตัวเราแต่ถ้าเป็นคู่รักก็จะต้องพูดคุยกันแต่ถ้าเป็นครอบครัวก็จะต้องตระหนักแต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ให้โฟกัสที่งานถ้าหากคุณผู้ฟังอะค่ะมีวิธีที่จะแนะนำสามารถทำให้เราจัดการกับเรื่อง Toxic ได้ก็อยากให้คอมเมนต์เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะคะมาร่วมอ่านแล้วก็นำไปใช้กันสำหรับวันนี้อังกับพี่อีฟไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ